เชื่อม เล่นแบบใจเย็นๆลูกน้องลูกหลานข่อยนะใกล้เจ้า มาอยู่ ใจเย็นๆยังก็ใจเย็นๆ ตายวันตายพรุ่งนี้บ่รู้อยู่ซื่ออยู่ใจเย็นใจเย็นน่ะ ลุกขึ้นมาเห็นหน้าจังว่ายัง
ตัวเปล่า
มาเห็นหน้าจังว่ายัง คิดว่าใจเย็นๆใจเย็นๆ
ตัวเปล่าไปตัวเปล่า
โอ้มาตัวป่าไปตัวป่าเลยของที่ทิ้งไว้ก็คือความดีล่ะ
เนี่ยจำได้เล็กกว่านี้
ไปข่อยบ่ทันได้สั่งเจ้าสิไปตัดเฮ็ดเผือ เจ้าสิตัดเฮ็ดเผือข่อยบ่ทันได้บอกให้เจ้าตัดน่ะ ไปนั่งหันใจถิ่มใจเย็นๆไป บ่ทันได้สั่งให้ตัดอีโพหำใหญ่เอ้ย ครับ บ่ทันได้สั่งให้เจ้าเฮ็ดหยังได้นี่ให้นั่งหายใจถิ่มซะก่อน เออ
นะครับตอนนี้ก็กำลังเชื่อมหลังคาอยู่นะครับ FC เชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็กนะครับ นี่ก็เราก็ เชื่อมตรงที่เรา เชื่อมยังไม่ละเอียดนะครับ FC สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงหว่างน้องตองเด้อนะครับ วันนี้ก็มาทำงานต่อนะครับ FC
จังหวะ แม่นบ่เลยวะ แม่นที่ไอ้แม่น
ฮะ
แม่น
จะให้มันมานี้บอก จ้าจ้า อะไรกินบ้านนี้ บ้านนี้ได้อะไรกิน บ้านนี้ได้อะไรกิน
ไข่ เอาลงไปกินเลยเสือ รอพ่อเลย ตีมันเลยไปนอนเลย
12กัน มัน12 มันบ่
นะครับแล้วก็เราก็จะไปซื้อเหล็กแบบนี้ก่อนนะครับสี นี่เหล็กเท่านี้นะครับสี ที่ มาทำ สียัวมาทำแปร เพราะว่าเราจะมุงหญ้านะครับสี
ว่านี่ตำบักกล้วยใช้น้ำส้มสายชู
อันที่อันส้มๆนั่นน่ะ
ไอ้ยิง
เคยกินแล้วส้มจน
วัดคือเก่า
เสียบคือเก่า
อีกตัวหนึ่งไปชื่ออะไร
มาครับสิกินข้าว
วันที่20ก็ไม่เห็นมันแล้วลูก
ที่ร้านแม่คำใส
มันก็จะไปบ้านกุนบุญแล้ว
กาแฟ
โอ้ยไปเฮ้อเพื่อเลี้ยง
นี่สีน้ำตาลนี่กาแฟ
โอ้ยช่างดำ มันบอกอยู่ให้เอามาให้
ไปให้ล้อรถยนต์เลี้ยง
ก็หน่อย
มันจะพาขึ้นเขาเจ้าเหี่ยวบอกว่าค่อยจะเอาแม่ก็เลยบอกว่าเอาก็เอา เดี๋ยวไปเอาให้
เอาจานกัน
พอเถอะ
ตัวนี้นะคะแค่มันเป็นสีน้ำตาล
ก็เชื้อชาตินี่นะ
อืมอืม แต่มันดื้อ
จาน
คือสั้นแท้
ว่าไม่ซื้อ
หลวงพ่อ
แล้วก็โอ้ย ใครมาทำหมดลงถ้วยหมด ต้มปลาคอจะมาแดก
อย่าตีให้มันนอนเวลากินข้าวเลยอย่ากวนเข้าใจไหม
คนไปอยู่น้ำอยู่อันผ่านบ้านกกตุ่มคนไทย
กุหลาบมัดเลยนี่
ไม่แต่คนไทย
ที่ตัวนึงเลยค่ะ
ตัวนึงก็ไปแล้ว
ไปดอกแล้วมั้ง
อืม
กาแฟ กุหลาบมาซื้อ
กุหลาบเสือตั้งให้กุหลาบ
งู เข้าเฮือนเพิ่นน่ะเมื่ออยู่บ่เมื่อคืน
เออ
ปลามันมีหูมือ
เออ
เลยเลิศไป
ไม่รู้
เข้าบ้านมินเหรอเมื่อคืนอ่ะ
เปรี้ยว
มันเหลือแล้ว
ตัวของอากอากกันบ่
บ่ห้องละ
บอกตอนลือ
บ่ได้ยินเสียงห้องแล้วละห้องจะโดน
ตอนลือ
ออกไปนี่เนี่ยเที่ยงคืน
อัน เรียกบการงานมาสั่งมากกับมานั่งกินข้าวโลด
เขาพากิน
อันมากัน มานั่งกินโลด
เอ้าเขาพากินก็กินนะ
เออ
นั่งลง
เขาเรียกกินไง
เออ
นั่งลง
นางลงวะ
เรียกบการงานมาสั่งเลย
กินหมด
ก็เขาเรียกกินจะปฏิเสธ
มากกับ
เออ
ยังไงเนาะ
เออ
เออ
โว้
เอ้ย
เด็ก1 นิ้วนี่เด้อ อันนี้นะประมาณหนา 1.2 ละมั้ง
เอาไปโลด
บอกเขาว่านิ่งๆแล้วก็แล้ว
มาเชิญ
เด็ก1นิ้วความหนาดิเนาะมันมาสิแล้วเนาะความหนาดิ
เออเอาใส่นั่นน่ะ เอาใส่เอาใส่
มาเชิญนี่นี่
ความหนาหนาสุด
บ่แล้ว
เอาใส่นั่นน่ะ
จะมาหนาสุดนั่นเลยเดี๋ยวนี้นะ
หนาจะไม่บอก
เอาทำนี้เลย
แน่น แน่นแน่นเอาใส่เลย
เรียกบ่ฟังนั่นน่ะเรา
ไม่ใช่
ความหนาใช่ ความหนาชุดก็เท่านั้นแหละเนาะ
1.2ความหนาเนี่ยประมาณ 1.2
1.2
ทำนี้แต่ว่า
เออนี่เอาตัวอย่างเขาเบิ่งเนี่ย
เออ
แบบนี้เลยว่าหนา
ไม่พลาด
ถ้าหนาหลายมันจอบ
สุดเนาะ
โอ้
ยาก
เอาไม่เห็นห้าวไผ่หญ้า
ครับผม หนา 1.2 12 เส้นเด้อพ่อเด้อ
เพิ่นออกแล้ว เพิ่นว่าไม่น้องแต่ว่า
แน่นจำเด้อ
12 เซน
เออ เอาแค่ 12 เส้นนะพ่อนะ
ห้าวไผ่หญ้าในการ บ่มีดอก
แล้วน็อตหัวชุบลุงเนี่ยเอาตัวอย่างให้แล้วกันแน่นนี่
บ่มีดอก
12 เซนกี่ตัว กี่เส้น
ก็12 เส้น
อ๋อ 12
เว้าแบบนั้น
12 เส้น
เซน <laughs> ค่อยได้ยินว่า12 เซน
โอ้
12 เส้นเส้นหนึ่งมันยาว6 เมตรนี่
เห็นไหมถืออะไรอยู่
คือเล็กอีโพนี่แหละนี่เล็กอีโพเฮ็ดประตูเนี่ยนี่
อ๋อ
แต่ไม่ต้องเอาหนาเยอะเอาแค่ 1.2 ความหนาน่ะ
กินได้แล้วเขาละ
เพราะมันเป็นหลังคาใช่ไหม
เออหนา1 มิล1 มิลมันจะบางไปมันเวลาเราเชื่อมมันจะทะลุ
อืม
ก็เลยเอา 1.2 ความหนาน่ะ
อืม
1 คูณ 1ก็จะเขียนว่า1 คูณ 1 คูณ 1.2
อ่า
12 เส้นมันได้เขียนไหนเอาปากกามา
มาชุดเท่าไหร่วะ
ใส่โทรศัพท์
เอ้าก็ยังว่าหนา 1.2 เนี่ยหนาจุดเท่าใดพวก
ก็พูดใส่ไลน์แหม พูดใส่ไลน์ไว้นะจะได้ง่าย
มาชุด
ถูกปะเนาะว่ามันค่อยอุ่นอัวไปได้เลยนี่
เดี๋ยว บ่ถามมันเล็กมันหนาสุดเท่าไหร่อันนี้แมนอยู่ 1.2
หนาสุดก็สิบ่ 1.8 บ่พวก
นั่นบ่
เออ
เขาว่า2.2ก็มีอยู่บ่เล็ก
2.2 เล็กกล่องดำมาแล้ว
บ่
เออเล็กกล่องดำล็อกองค์ปู่มันน่ะ 2.2 ได้น่ะนะ
อ๋อ
เฮ็ดอยู่บ่ฮู้จัก
2มิลหมดแล้วน่ะนะแข็งปักเลยนะจี้ยันนั้นก็บ่ได้ทะลุได้น่ะนะ
โอ้ยเขาเว่าล่ะมันมีอยู่
ใส่ไฟลอยยังบ่ทะลุได้น่ะนะ
มันมีอยู่บ่2.2ก็ว่า
มี3 ก็มีครับ
คือไป บ่
เออ
คือไปซื้อบ่คือมีแค่1.8ว่า
อันนั้นเหล็กกล่องไม่ขีดครับ 1.8 นะ
ว่า
ครับผม เพราะเหล็ก1 คูณ 1นะมันก็หนา 1.8 เหล็กเสาจึงแบกมานี่ ที่พวกแบกมาก็เสือนี่ 1.8 นั่นนะ
แม่นบ่
ครับถ้าหนาก็น่าจะเป็นเหล็กไอบีมแล้วบัดนี้นะ
หนาสุด อ๋อ
เหล็กซีบีมเหล็กไอบีม เหล็กหนาก็นั่นนี่แต่มันเป็นเหล็กดำเพราะมันเป็นเหล็กกับมันไหน เพราะว่าเป็นเหล็กโครงสร้างไงเขาทำความหนาเขาทำหนาไว้
รถจะเริ่มขึ้นมา
มาส่งอะไรครับ
ต้องช่าง
ใครเอาน้ำไหมครับ
น้ำไผ่น้อยนี่
อ๋อมันมาขายน้ำ
น้ำเปล่า เราก็มาเสนอขายน้ำ
ครับ
มีอยู่4-5 กิโล
ครับ
น้ำเป็นขวด
น้ำดวงใจนะบ่
ครับ น้ำดื่ม
ดวงใจนี้เป็นพญานาคแล้วนะ
เอา ลงมาแล้วครับ100 แพ็คเหรอ
ครับผม
มีใครจะเอาด้วยไหมน้ำดื่มอ่ะ ยีเบ้บ่กินน้ำบ่
เอามาแต่บ้านเป็นกิโลนขาวๆน้อยๆ
เหรอ
เต็มบ้านข่อย มันหมดก่อน
โอ้เบ้บ่เอาบ่
บ่เอา
อ๋อเบ้บ่กินเบ้กินน้ำมันถัง10
มากิน
บาทนี่
น้ำนี่บ่เอามาแต่บ้านน้ำ
บ้านใส่
บ้านกวนบุญเฮาพุ่นแหละ ซื้อแกลลอนอันนี้ไปกับบรรจุ
น้ำแร่นะบ้านเฮาน่ะบ่
เออน้ำพุแผง
เสือเอาป่ะน้ำดื่มเสือ
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอา
ก็ตั้งไว้เต็มบ้าน
งั้นก็ยังไม่เอาครับเดี๋ยวถ้าเอาเดี๋ยวผมโทรไป
มันบ่ยาก
ของผมเหลืออยู่ประมาณ10 แพ็ค เพราะว่าลงเป็นร้อยเนี่ยมัน
โอ้รางวัลที่หนึ่ง
ผมไม่ได้เก็บ ทีนี้
เมื่อวาน FC ถวายอีก9 แพ็คก็แช่เต็มเลย
กี่เที่ยว5 เที่ยวละ ไม่ได้จ่ายด้วย
รางวัลไหมคะ
โอ้นี่บ่ได้อุดหนุน
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมเดี๋ยวรอบหน้านู่นแหละครับ
เดี๋ยวนะ
ครับผม
ครับ
มีแต่ผมโทรหาครับ
ครับ
แม่รางวัลมาครับ18 ล้านครับ
อ๋อ
ถึกแล้วเพิ่นเอาแล้ว
ผู้ใด
เขาพูดถึกแล้ว
โอ้18 ล้านซื้อใบเดียวมันจะได้18 ล้าน
เรียบสุดครับ
300
เนี่ยรถ
จานน้ำเขา
เบิ่งรถของหนักเขาจะไปเปลี่ยนล้อกระทะเลย ล้อหลังล้อหน้าจะเป็นล้อแม็ก ล้อข้างหน้า
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็กิน
ไปเดินทางเพื่อความรวดเร็ว
ไม่ได้เนาะห้า
กินอิ่มแล้วบ่โหกินข้าวอิ่มกันเด้อ
ยิ้มแล้ว ช่างรอช่างรอ
บ่ได้รอนะขอยเชื่อมนั่นอยู่ ตาได้อยู่น็อต
ไปโลดไปโลด
มันชุดตัวใดล่ะ แยกขายบ่ได้ขาย
ไม่ยากครับ
ซื้อหลายแล้วนะ
โอ้ แตงโมรุดมือแตกตั้งเมื่อคืนนี่ได้เนี่ยเนาะ
แล้วมาไปให้
ไม่ได้เอา
ช่างใหญ่ รุ่น
ครับ
เลย
ป้าแตนชื่อแล้วนะเพราะผมไม่ค่อยได้ซื้อ
ซื้อเล็กบ่ แต่น้ำแน่
บ่ต้องไปเจ้าน่ะ
บ่
เล็กค่อยๆเดี๋ยวจะไปซื้อเลยนี่นะ
เพิ่นไปเฮ็ด
บ่มีแม่นบ่ทานเล็กมากบ่
ไปเฮ็ดแล้วบัดท่าโดนหลาย
ตัดเล็กตัดหยังตัดยูซอยค่อยนี่
บ่
ข้าวกินข้าวยำกันไปก่อน
นึกว่า
น้ำเห็ดเปียกนั่งกินข้าวเลย
เออนึกว่ายังไม่ได้เอสเบอร์นั่นแหล้วมันนึกว่าทาเล็กสิเนาะ
โอ้ยเขามาตั้งแต่6 โมง
ไม่ก็ตอนนี้ไง
อ๋อ
นายช่างใหญ่